เมื่อความชั่วก่อเกิดจากความกลัว และมนุษย์คือจุดกำเนิดของความกลัว และยามใดที่ความกลัวเพิ่มพูน ยามนั้นความชั่วจะก่อกำเนิด สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Evil Dead ผีอมตะ หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ว่ากันด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันในพงไพรเพื่อนฝูงมิตรสหายทั้งห้าคนได้รวมตัวกันเพื่อทำการที่ยิ่งใหญ่นั่นคือทำให้น้องเล็กในกลุ่มแก๊ง move on จากสิ่งที่เรียกว่าแป้ง เนื่องจากณที่แห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการมั่วสุมลงผิดคิดใช้แป้ง มันก็คู่ควรที่จะเป็นที่ยุติ การหลงระเริงในความมัวเมา มีอาน้องเล็กคนเดียวที่ยัง move on ไม่ได้เลยตามเพื่อนๆร่วมแก๊งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโอลิเวียที่สามารถก้าวผ่านความกลัวจนได้บรรจุเป็นพยาบาล อีริกพ่อหนุ่มเนิร์ดช่างฝัน และเดวิดที่เป็นพี่ชาย ครั้งนี้เขากลับมาตามคำร้องขอของน้องสาว หลังจากที่ปล่อยให้มีอาผจญชีวิตที่แสนโหดร้ายมาเพียงลำพังเนิ่นนาน และเดวิดก็พาแฟนสาวนามว่านาตาเลียมาด้วย ทั้งห้าคนและหมาอีกหนึ่งตัว กลับมารวมตัวเพราะว่ามีอามีความตั้งใจที่จะเลิกใช้แป้งให้ได้ หลังจากที่ได้พูดคุยและลึกถึงความหลังทั้งห้าก็มาร่วมใจกันเพื่อช่วยมีอา โดยมีอานั้นได้เรียกทุกคนรวมพล เธอโรยแป้งต่อหน้าทุกคน เพื่อบ่งบอกว่าเธอจะไม่กลับไปใช้มันอีก กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณที่กลั่นออกมาจากใจจริง ว่าตนจะไม่กลับไปหามันอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และแล้วการหักดิบคงเป็นหนทางที่ดีที่สุด ถึงกันนั้นก็มีโอลิเวียที่เป็นพยาบาลที่คอยดูแลอยู่อย่างไม่ห่างเหิน ซึ่งบ้านหลังนี้ที่ถูกปิดร้างมานาน ก็ถูกเปิดขึ้นโดยพวกเขา ซึ่งสภาพบ้านมันก็ไม่น่าอภิรมย์มากเท่าไหร่ อาจจะมีวัยรุ่นเข้ามามั่วสุม ใช้ที่นี่เหมือนกับพวกเราใช้ตอนเด็กก็เป็นได้ ด้วยเหตุนั้นพวกเขาเลยช่วยกันจัดแจงบ้านหลังนี้ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนทำความสะอาดให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เมื่อสอดสายตาไปรอบด้าน ก็ทำให้ทุกคนระลึกถึงความหลัง ที่แห่งนี้เป็นที่แห่งรัก ซึ่งอาการของมีอา มันเรื้อรังจนทุกคนต้องร่วมใจกัน พาน้องเล็กฝ่าฟันวิกฤตนี้ให้ได้ และในจังหวะที่เดวิดกำลังซ่อมแซมบ้าน โอลิเวียก็มีเรื่องจะบอก เดวิดนั้นไม่ได้กลับมาเจอน้องนาน คงไม่ทราบข่าวว่ามีอาต้องทุกข์ทรมานจากอาการเสี้ยนแป้งมากแค่ไหน รอบก่อนเธอก็ปฏิญาณแล้วว่าจะเลิกใช้มันขังตัวเองเอาไว้ในห้องนอน แต่ทว่าผ่านไปแค่แปดชั่วโมงเท่านั้น เธอก็อาการลงแดงอาละวาดทนอาการเสี้ยนไม่ไหว และไปคลำหาแป้งที่ซ่อนเอาไว้ในชักโครก โอลิเวียเลยย้ำเตือนกับเดวิดว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับน้องเล็กมากเลย เพราะความพยายามของมีอา มีขีดจำกัดน้อยมาก แต่เดวิดก็บอกว่าครั้งนี้มันต่างไป เนื่องจากเขากลับมาแล้ว เดวิดก็ได้เลิกมองไปที่น้องสาว พร้อมกับส่งกำลังใจ ตอนนี้มีอายังโอเค กำลังเล่นอยู่กับนาตาเลียและไอ้ปู่เจ้าหมาดำในค่ำคืนนั้นฝนได้ตกพรำค่ำคืนที่แสนมืดมิดย่างกรายเข้ามาใกล้และมีอาก็เริ่มมีอาการเธอกรีดร้องบ่นด้วยความโมโหว่าห้องนี้มันเหม็นเป็นบ้าเหม็นจนทนแทบไม่ไหวโอลิเวียเลยต้องฉีดยาให้กับเธอทำให้เธอสงบลงบ้างแต่เธอก็ยังกรีดร้องอยู่ดีจนถึงขั้นต้องมัดแขนมัดขาไม่ให้เธอทำร้ายตัวเองในจังหวะนั้นไอ้ปู่หมาดำก็ใช้เท้าของมันเขี่ยพรมด้วยความรุนแรงเดวิดเห็นก็ประหลาดใจไอ้ปู่มันไม่ได้นิสัยก้าวร้าวแบบนี้เขาเลยเปิดพรมมาดูทำให้ได้เจอกับความลับที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้นั่นคือประตูห้องใต้ดินและคราบเลือดที่แห้งสนิทพวกเขาเคยอยู่ที่นี่และรู้ดีว่าประตูนี้ไม่เคยมีอยู่และใครกันที่เป็นคนสรรสร้างและด้วยความอยากรู้อยากเห็นหาคำตอบเกี่ยวกับข้อสงสัยเดวิดเลยเปิดประตูมันขึ้นมาลงไปด้านล่างพร้อมกับอีริกซึ่งเบื้องใต้มันเต็มไปด้วยความมืดถึงแม้จะมีแสงไฟแต่กลิ่นที่ลอยโชยมาช่างไม่น่าอภิรมย์มันคือซากแมวที่โดนแผดเผาพร้อมกับหนอนยูเยที่ชอนชัยมันช่างน่าสะเอียนเปรียบดังว่าเคยเกิดเพลิงไหม้และที่สำคัญณที่แห่งนั้นยังมีปืนลูกซองพร้อมกระสุนอีกสองนัดและถุงดำกำลังห่อหุ้มบางสิ่งที่พันธนาการเอาไว้ด้วยลวดหนามเปรียบดังว่าสิ่งที่อยู่ด้านในมันอันตรายทุกคนเพียงแค่มองก็รับรู้ได้ว่านี่อาจจะเป็นศาสตร์มนต์ดำอาคมหรือวูดูกันแน่เป็นไปได้อย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลยเดวิดก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะรีบจัดการกับซากศพแมวมีหน้าละมีอาถึงบ่นว่าเหม็นมันเป็นกลิ่นของซากศพพวกนี้นี่เองค่ำคืนแรกผ่านพ้นไปด้วยความทุกข์ทรมานของมีอาในเช้าวันต่อมาโอลิเวียและนาตาเลียก็มาเตรียมอาหารเช้าส่วนมีอาก็เดินตากฝนเนื่องจากร่างกายต้องการแป้งเป็นอย่างมากเดวิดกำลังจัดการกับซากแมวส่วนอีริกเขาอยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็กเนิร์ดเลยแก้พันธนาการลวดหนามเปิดถุงดำนั้นขึ้นมาปรากฏว่าด้านในบรรจุไปด้วยหนังสือหนังหมาเล่มหนึ่งซึ่งไม่น่าเปิดอ่านดูเลยแต่เขากลับอ่านมันมันเขียนไว้ด้วยภาษาอักขระโบราณที่ไม่อาจเข้าใจแต่อย่างน้อยๆมันก็มีคำเตือนโดยภาษาอังกฤษที่เขาพออ่านออกว่าอย่ายุ่งกับหนังสือเล่มนี้หน้าต่อไปก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจกรงเล็บจิกกะโหลกสารเลวเผานางทิ้งซะยิ่งอ่านไปก็ยิ่งน่าตื่นเต้นอีริกอยากรู้อยากเห็นมากเกินจนกระทั่งเขาพลิกหน้าต่อไปมือของเขากลับไปบาดเข้ากับเศษกระดาษเลือดได้ไหลนองเข้าสู่หนังสืออาคมก่อนจะซากซึมหายไปอย่างไร้ร่องรอยและคำเตือนสุดท้ายคืออย่าเอ่ยอย่าจดอย่าสดับและอย่าอ่านเด็ดขาดเพราะมันคือการล้วงเปิดประตูให้ปีศาจตามคำเหล่านี้ซึ่งคำเหล่านั้นถูกขีดค่าทำให้มิสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่อีริกก็ฉลาดมากเกินเขานำกระดาษอีกแผ่นมาทาบและใช้ดินสอวาดตามทำให้ปรากฏคำที่ว่าเมื่อได้เห็นเขาก็ได้อ่านออกเสียงว่ากุนดาทันทีที่เขาได้เอ่ยกล่าวบางสิ่งก็คืบคลานเข้ามาใกล้ตามบทสวดที่เขาเรียกหาคุนดาเอสตาตามอนทอสเซ คานดาสี่คำเหล่านั้นได้เรียกหาบางสิ่งเข้ามาจุติในตัวของมีอาที่กำลังเล่นน้ำฝนอยู่ทันใดนั้นเธอก็เกิดอ้วกขึ้นมาแววตาของเธอมองเห็นใครบางคนอยู่ในป่าเธอเลยไปบอกกับทุกคนว่าจะเลิกหักดิบและรีบออกไปจากที่นี่บ่งบอกในสิ่งที่เธอเห็นแต่ทว่าไม่มีใครกลับเชื่อเธอเลยเนื่องจากทุกคนคิดว่ามีอาอาจจะหลอนจากอาการเส้นยาในเมื่อไม่มีใครฟังเธอไม่มีใครเหลียวแลหรือสนใจตัวเธอเธอเลยคิดพึ่งพาตัวเองรีบกระโดดขึ้นรถใส่เกียร์ขับออกไปด้วยความรวดเร็วแต่หารู้ไหมว่ามีบางสิ่งมาดักรอเธอไว้อยู่แล้วเธอเลยรีบหักหลบทำให้เสียหลักลงเข้าไปในคูน้ำและหมดสติไปในน้ำที่เจือนองเธอลืมตาตื่นด้วยความวิตกพร้อมกับเสียงโหยหวนที่ลอยล่องมาตามอากาศมีอารีบออกมาจากรถและวิ่งหนีเนื่องจากสัมผัสได้ว่ากำลังถูกไล่ล่าเธอพลัดหลงเข้าไปในดงหญ้าที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้และหนามมากมายและไม้เหล่านั้นค่อยๆคืบคลานเข้ามาสู่ร่างเธอพันธนาการร่างเธอเอาไว้ไม่ให้เธอดิ้นหรือหลบหนีและแล้วต้นตอของสิ่งเลวร้ายก็ได้ปรากฏนั่นคือร่างหญิงสาวที่เต็มไปด้วยคราบเมือกสีดำมันจ้องมองมาที่เธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็นก่อนจะปลดปล่อยบางสิ่งออกมาจากร่างกายทางช่องปากมันเปรียบดังกิ่งไม้ที่แปลกเปื้อนไปด้วยสารเหลวสีดำและสารเหลวนั้นก็ได้หลั่งไหลเข้าสู่ของมีอาอย่างรวดเร็วมีอากรีดร้องอย่างหนักซึ่งเสียงร้องเรียกของเธอทำให้ทุกคนรีบเข้ามาช่วยเหลือเธอได้รับการปฐมพยาบาลจากโอลิเวียและรักษาอาการตอนนี้มีอากำลังล่องลอยและจิตหลอนเธอหวาดกลัวไปทุกสิ่งเดวิดที่เป็นพี่ชายเห็นสภาพของน้องก็เอื่อมระอาอยากจะช่วยเหลือเต็มที่ก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าเธอต้องอดทนอย่าคิดถึงแป้งแล้วเธอจะดีขึ้นถึงแม้มีอาจะย้ำเตือนกับสิ่งเลวร้ายที่เธอเผชิญพบเจอแต่เดวิดคิดว่าน้องคงหลอนไปเองและทันทีที่เดวิดจากไปมีอาก็ได้เห็นตัวตนที่เลวร้ายในกระจกกำลังจ้องมองมาที่เธอซึ่งนั่นก็เป็นขั้นตอนการครอบงำที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือหนังหมาที่อีริกกำลังได้อ่านและอีริกก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังศึกษามันกำลังเกิดขึ้นจริงในเวลาต่อมาเดวิดออกมาทิ้งขยะนอกบ้านและเริ่มเรียกหาไอ้ปูเจ้าหมาดำคู่ใจแต่ไอ้ปูกลับไม่ตอบรับมันคงหลบฝนอยู่ที่ไหนสักแห่งซึ่งนั่นคือใต้ต้นไม้ที่มีช่องโพรงที่เชื่อมต่อไปยังใต้ถุนบ้านอีริกกลัวว่าไอ้หมาดำจะป่วยเนื่องจากฝนตกเลยเข้าไปดูแลและทำให้เขาได้รับรู้ว่าไอ้ปู่หมาดำคู่ใจหมดสิ้นลมหายใจณตรงนี้และข้างๆศพของมันก็มีค้อนอันหนึ่งวางไว้อยู่ซึ่งเดวิดก็จินตนาการภาพว่าคนที่ลงมือทำอาจจะเป็นมีอาน้องสาวของเขาถึงแม้เขาจะรักไอ้ปู่มากเท่าไหร่แต่น้องสาวเขาคงไม่ตั้งใจ เนื่องจากมีอาก็รักมันเช่นกันเขาทั้งโกรธและเศร้าในเวลาเดียวกันเลยไปหามีอาที่กำลังอาบน้ำอยู่มีอาตอนนี้ไม่ตอบรับเสียงของพี่ชายเนื่องจากตัวเธอกำลังเหม่อลอยปล่อยให้สายน้ำอุ่นหลั่งไหลผ่านซอกร่างกายโดยไม่ทันได้ดูว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนั้นกำลังมอดไหม้และกำลังแผดเผาผิวหนังร่างกายเธอมีอาไม่กี่ร้องแม้แต่สักนิดจนกระทั่งเดวิดได้เห็นละอองควันที่ออกมาจากห้องน้ำเขาเลยรีบถีบประตูเพื่อเข้าไปช่วยเหลือน้องสาวก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปผิวหนังของมีอาถูกแผดเผาด้วยน้ำร้อนจนเสียโฉมอาการสู้ไม่ดีเดวิดเลยพามีอาขึ้นรถเพื่อดิ่งตรงไปยังโรงพยาบาลทว่าในจังหวะนั้นเองอีริกกลับจับสัมผัสได้บางสิ่งกับเนื้อหาที่เขาได้อ่านในหนังสือมันคืออาบร่างด้วยน้ำเดือดซึ่งเป็นสิ่งที่ปีศาจลงมือทำคนปกติไม่ได้ทำกันหรอกในส่วนของเดวิดเขาขับรถไปได้ไม่ไกลและแล้วก็ต้องมาเจอทางตันเนื่องจากเส้นทางมีน้ำป่าไหลหลากที่ขวางกั้นทำให้เขาไม่สามารถออกจากป่าแห่งนี้ได้เลยต้องจำใจกลับมายังบ้านหลังเดิมโดยที่เขาไม่ทันได้มองว่ามีอานั้นกำลังยิ้มอยู่เพราะแท้จริงแล้วร่างของเธอแปลเปลี่ยนกลายเป็นที่จุติของบางสิ่งทันทีที่มีอาได้กลับบ้านมาทุกคนต่างมารวมหัวกันว่าควรทำเช่นไรดีแต่แล้วมีอากลับคว้าปืนลูกซองขึ้นลั่นไกใส่ตัวพี่ชายโดยไม่ลังเลลมแห่งความตายโผยพัดเข้ามาในบ้านมีอากรีดร้องอย่างหนักพร้อมกับสายลมที่ปั่นป่วนเธอร้องตะโกนบอกว่าจะฆ่าแม่งทุกคนจะฆ่าให้ไม่เหลือเลยก่อนที่สายลมจะหายไปพร้อมกับมีอาที่ล้มลงทุกคนสัมผัสได้ถึงลางแห่งความตายโอลิเวียเลยเดินไปเก็บปืนแต่ทว่ามีอากลับแย่งชิงมันจากตัวเธอมีอาตอนนี้มีพละกำลังมหาศาลสามารถจัดการได้ทุกคนโอลิเวียกับมีอากำลังต่อสู้กันอย่างเมามันและมีอาก็ได้สำรอกสวะออกมาจากปากแบกเปื้อนร่างกายโอลิเวียจนเธอแทบจะอ้วกทุกคนต่างผนึกกำลังกันในการจัดการมีอาและผลักตัวเธอเข้าสู่ห้องใต้ดินก่อนจะปิดผนึกมันเพราะตอนนี้รับรู้แล้วว่ามีอาไม่มีอยู่จริงในขณะที่กังวลก็เกรงกลัวว่าเดวิดจะตายไปเสียก่อนเนื่องจากโดนกระสุนปืนอย่างจังโอลิเวียที่อยู่ในสภาพจิตใจอ่อนแรงถึงแม้เธอจะหวาดกลัวมากเท่าไหร่แต่จรรยาบรรณหมอยังมีอยู่ในจิตใจต้องรีบรักษาผู้ป่วยเสียก่อนเลยกลับไปที่ห้องเพื่อเตรียมอุปกรณ์แต่ทว่าจู่ๆร่างกายเธอก็ได้แน่นิ่งไปเปรียบดังว่าร่างกายโดนสิงสู่โอลิเวียไม่สามารถควบคุมร่างกายตนได้โอลิเวียหายไปเนิ่นนานจนอีริกเริ่มฉงนใจว่าเธอนั้นหายไปไหนเลยตามไปตรวจดูปรากฏว่าภาพที่เห็นนั่นคือโอลิเวียกำลังนั่งกรีดหนังหน้าของตัวเองอย่างเลือดเย็นและเมื่อโอลิเวียเห็นว่าอีริกเห็นการกระทำของเธอโอลิเวียเลยพุ่งเข้ามาจัดการอีริกแทนซึ่งอีริกก็พลาดท่ ลื่นหนังหน้าของโอลิเวียจนหกล้มทั้งสองต่อสู้กันอย่างเมามันในห้องน้ำเข้าของกระจัดกระจายโถส้วมแตกอีริกโดนทิ่มแทงด้วยเศษกระจกร่างกายตาบาดเจ็บและบองช้ำแต่ทว่ากลับเป็นอีริกที่ใช้กำลังชายคว้าเศษโถส้วมฟาดใส่หน้าเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกะโหลกแบะซึ่งอีริกก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองและตัวโอลิเวียกันแน่เพียงแค่เสี้ยววินาทีของการต่อสู้ที่แสนเมามันได้จบลงเดวิดก็เข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นสภาพของอีริกเขาก็รีบปฐมพยาบาลช่วยเหลือยื้อชีวิตเพื่อนเนื่องจากร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าอีริกจะขาดเลือดร่างกายกำลังเย็นตัวลงต้องการน้ำตาลอย่างด่วนเลยขอให้นาตาเลียที่เป็นแฟนสาวไปเอาน้ำกับน้ำตาลมาอยู่ในห้องครัวนะการที่เดวิดบอกเช่นนั้นหารู้ไหมว่าไม่ควรปล่อยผู้หญิงไปคนเดียวทันทีที่นาตาเลียอยู่ลำพังประตูห้องใต้ดินก็ถูกเปิดออกอย่างน่าปริศนามีอาลวงหลอกให้เธอเข้าใกล้และทันทีที่นาตาเลียก้าวย่างลงไปด้านล่างเธอก็ไม่อาจขึ้นมาได้เลยเนื่องจากบันไดมันผุพังทำให้เธอตกลงไปเบื้องล่างก่อนที่ประตูจะปิดลงเองอย่างปริศนาตอนนี้นาตาเลียนอนงงอยู่ภายใต้ความมืดมิดมีแสงไฟสลัวจากด้านบนเพียงเล็กน้อยเธอรีบคว้าอาวุธที่ติดตัวนั่นคือใบมีดคัตเตอร์มาเพื่อต่อกรกับมีอาเนื่องจากณตอนนี้มีอากำลังซักไซ้ตัวเธอแต่ทว่ามีอากลับไม่กลัวคัตเตอร์แม้แต่น้อยนิดเธอแย่งมันมาจากมือนาตาเลียก่อนจะเลียใบมีดให้นาตาเลียเห็นว่ามีดเท่านี้ทำอะไรตัวเธอไม่ได้หรอกและมีอาก็พุ่งเข้ามาจูบปากนาตาเลียเลือดจากปากมีอาไหลเข้าสู่ช่องคอของนาตาเลียนาตาเลียดิ้นรนอย่างเต็มที่และแล้วก็เป็นเดวิดที่มาช่วยเธอได้ทันการพอดีเดวิดได้เห็นแล้วว่าตอนนี้มีอาไม่อยู่แล้วไอเวรที่สิงร่างตัวมีอาอยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรรู้แค่ว่ามันดุร้ายพละกำลังมหาศาลและน่ากลัวเป็นที่สุดเดวิดรีบปิดประตูและนำโซ่ตะปูมันปิดฝาโลงเพื่อให้มั่นใจว่าน้องสาวของเขาไม่สามารถขึ้นมาทำร้ายคนอื่นได้ตอนนี้อีริกที่ยังทรงตัวได้เขาก็พยายามแผดเผาหนังสือหนังหมาแต่ทว่าเปลวไฟไม่สามารถทำลายมันได้เลยอีริกรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาอ่านมาโดยตลอดกำลังเกิดขึ้นจริงกับพวกเขาในเมื่อทำลายมันไม่ได้ก็ศึกษาแม่งซะเลยหนังสือเล่มนี้มันเขียนไว้ด้วยอักขระโบราณแต่มีคนแปลเอาไว้เป็นแค่สรุปสั้นๆรวมๆแล้วมันก็อ้างถึงมารที่มีตัวตนมารที่ไล่ฆ่าวิญญาณมันบอกไว้ว่าเมื่ออิ่มกับวิญญาณครบห้าท้องฟ้าจะหลั่งโลหิตอสุรกายอุบาทเจ้าแห่งพูดผีจะขึ้นจากนรกเดวิดกับเอริกศึกษาข้อมูลเพราะว่าไอปีศาจชั่วนี้เกาะมีอาอย่างกับปิงทว่าในระหว่างนั่นเองนาตาเลียต้องมาสะสางบาดแผลของตนเองเนื่องจากเธอโดนกัดชำระล้างแผลยังไงมันก็ไม่ออกและดูเหมือนว่าบาดแผลกำลังลุกลามแขนของเธอกำลังแปรเปลี่ยนมันเน่าเฟะอย่างรวดเร็วสติสตางของเธอกำลังเลื่อนลอยถ้าเธอไม่ตัดแขนทิ้งมันอาจจะแย่มากกว่านี้นาตาเลียเหลือบมองเห็นเลื่อยไฟฟ้าอยู่ข้างๆเธอเลยตัดสินใจไม่ลังเล ใช้เลื่อยตัดแขนตัวเองไม่ทันจะลงมีดจู่ๆมีอาก็โผล่มาจากช่องแคบห้ามว่าอย่าอย่าทำเด็ดขาดเจ้างังแต่นาตาเลียไม่สนยอมเจ็บดีกว่ายอมตายใบมีดเข้าสู่แขนของเธอเลือดของเธอกระจายกระเด็นกระดอนเข้าสู่ช่องไฟจนทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรเดวิดเห็นว่าไฟดับเลยรีบมาดูนาตาเลียปรากฏว่าณตอนนี้แฟนของเขาได้จากไปเหลือแค่คนไร้สตินั่งนิ่งและเหม่อลอยเดวิดปฐมพยาบาลนาตาเลียก่อนจะมานัดแนะกับอีริกว่าควรทำเช่นไรต่อดีคัมภีร์หนังหมาระบุการจัดการปีศาจในร่างคนมีเพียงแค่สามวิธีเท่านั้น หนึ่ง คือการแยกส่วนร่างอย่าให้ชิ้นส่วนได้มารวมกัน สอง ฝังทั้งเป็น สาม เผามันไม่ให้เหลือแม้กระทั่งตอตะโกซึ่งแน่นอนเดวิดคงไม่ทำอย่างนั้นกับมีอาผู้เป็นน้องสาวญาติคนเดียวที่เขาเหลืออยู่สองหนุ่มเลยโต้เถียงกันว่าจะทำอย่างไรต่อดีถ้าไม่ทำพวกเราก็จะตายถ้ามันได้วิญญาณครบห้าดวงเมื่อไหร่จอมปีศาจจะผุดขึ้นมาจากนรกแน่นอนตามคัมภีร์หนังหมาที่เขียนระบุเอาไว้แต่ระหว่างนั้นเองจู่ๆนาตาเลียก็ลุกขึ้นมาจากเตียงคว้าปืนยิงตะปูลั่นไกใส่ทั้งสองหนุ่มซึ่งดูเหมือนว่าอีริกใช้แขนตัวเองรับกระสุนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเดวิดกับอีริกรีบหาที่หลบซ่อนเดวิดรอจนสบโอกาสหามุมที่เหมาะสมและพุ่งเข้าไปสาดซัดใส่ร่างนาตาเลียและตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะหลบหนีต่อไปนาตาเลียกำลังลุกขึ้นเดวิดได้เห็นมันผ่านกระจกตอนนี้นาตาเลียกำลังปลิดชีวิตตัวของอีริกเดวิดไม่รีรอรีบคว้าปืนลั่นไกทำให้แขนของนาตาเลียหายไปอีกข้างซึ่งการกระทำของนาตาเลียก็มีมีอาเฝ้ามองอยู่เบื้องล่างมันทั้งสะใจและยิ้มเยาะหัวเราะต้องการวิญญาณอีกแค่ไม่กี่ดวงมันจะอัญเชิญลูกพี่มันขึ้นมากระสุนที่เดวิดได้สาดซัดได้ทำการปลิดชีวิตนาตาเลียซึ่งแฟนสาวที่รักก็ได้ตายคาอกของเดวิดเดวิดในสภาพที่อ่อนแรงตอนนี้เหลือเพียงแค่เขากับตัวอีริกที่รอแร่เดวิดรีบพาตัวอีริกขึ้นรถเพื่อหลบหนีออกไปจากที่นี่แต่ก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาอีริกได้บอกว่าควรทำตามคัมภีร์มิฉะนั้นวิญญาณจะมาหลอกหลอนและตามล่าพวกเขาเดวิดเลยต้องจำใจราดน้ำมันใส่บ้านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำในขณะที่เขากำลังจะลงมือก็มีเสียงร้องเพลงดังมาจากเบื้องล่างน้ำเสียงของมีอาทำให้เขาย้อนระลึกถึงความหลังที่ทั้งสองเคยมีร่วมกันทำให้เดวิดลังเลว่าจะลงมือดีไหมและแล้วทันใดนั่นเองก็มีฟ้าผ่าลงมาเปรียงเดียวเดวิดก็ปิ๊งไอเดียว่าเขาควรเตรียมการบางอย่างเตรียมอุปกรณ์แพทย์เครื่องมือไฟฟ้าและขุดหลุมหน้าบ้านตามแผนที่วางเอาไว้พร้อมทั้งเตรียมใจสู้คว้าไฟฉายบุกเข้าไปเผชิญหน้ากับมีอาเบื้องล่างซึ่งมีอาก็ดักรอไว้อยู่แล้วห้องใต้ดินณตอนนี้มันเจือนองไปด้วยน้ำด้วยฝนที่ตกไม่หยุดยั้งและไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะหาตัวมีอาเจอเพราะมีอาดักซุ่มโจมตีไว้อยู่แล้วและแล้วการเผชิญหน้าระหว่างสองพี่น้องก็ได้ก่อบังเกิดมีอาทั้งพริ้วไหวพละกำลังก็มหาศาลเล่ห์กลก็มากมีเดวิดไม่ทันตั้งตัวโดนทำร้ายจากเงามืดและเขากำลังโดนกดน้ำขาดอากาศหายใจ ถึงแม้จะดิ้นรนแต่ก็ไม่อาจสู้ได้ทว่าฮีโร่ก็ได้ปรากฏเอริกที่ประคับประคองร่างกายเข้ามาช่วยเหลือเขาในจังหวะที่เขากำลังเพลียพล้ำนั่นทำให้เดวิดมีโอกาสในการต่อกรอีกครั้งเอริกยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อเปิดโอกาสให้กับเดวิดซึ่งเดวิดก็รู้เลยว่านี่เป็นโอกาสเดียวของเขาถ้าไม่คว้าโอกาสนี้ทุกอย่างก็จะจบสิ้นเพราะว่ามีอากำลังหมดสติมีอาเลยถูกจับเปลี่ยนชุดและเอาถุงมาคลุมหน้าเดวิดพาร่างเธอเข้าไปในหลุมก่อนจะกลบฝังแววตาที่น้องจ้องมองมาเอาซะเดวิดหวั่นไหวแต่เดวิดก็ต้องลงมือทำถึงแม้มันจะเจ็บปวดมากก็ตามและปล่อยให้น้องสาวดับดิ้นหมดลมหายใจภายใต้ปัตตภีที่แสนชื้นแฉะเดวิดได้แต่ร่ำไห้และเสียใจบ่นพึมพำว่าพี่เคยทิ้งน้องให้ทุกข์ทนทรมานอยู่กับแม่ที่ไม่สมประกอบพี่เอาตัวรอดเพราะว่ายังตั้งหลักไม่ดีพอแต่วันนี้พี่กลับมาและพี่จะไม่ยอมให้เธอจากไปเมื่อเดวิดมั่นใจว่าเธอตายก็รีบขุดหลุมนั้นขึ้นมาอีกครั้งด้วยความรวดเร็วพร้อมกับเตรียมเครื่องปั๊มหัวใจปลุกชีวิตน้องสาวขึ้นมาและนี่ก็คือแผนที่เดวิดเตรียมการนั่นคือการฆ่าปีศาจให้ตายกลบฝังมันตามบัญชีนางหมาก่อนจะปลุกชีวิตน้องสาวขึ้นมาอีกครั้งแต่แล้วดูเหมือนว่ามีอากลับไม่มีลมหายใจแผนของเขาผิดพลาดเขาหันหลังให้กับร่างน้องสาวดิ่งตรงไปที่รถแต่ทว่าทันใดนั้นเองเสียงร่ำไห้ก็ลอยละล่องมาตามอากาศมีอาลุกขึ้นอย่างน่าปาฏิหาริย์สองพี่น้องสวมกอดกันด้วยความรักเมื่อทุกอย่างได้จบลงก็ได้เวลาออกไปจากที่นี่ทั้งสองกลับเข้าบ้านเพื่อเก็บของโดยที่หารู้ไม่ว่าอีริกฟื้นคืนชีพในคราบวิญญาณที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความแค้นเคืองมันเข้ามาทำร้ายตัวเดวิดซึ่งเดวิดก็ไม่อาจสู้ได้มันแทงมาที่คอของเขาเดวิดกับมีอาพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดและด้วยไหวพริบของเดวิดเขาได้คว้าปืนลูกซองลั่นไกใส่มันจุดเพลิงน้ำมันที่ราดเอาไว้เมื่อกี้ทำให้ตัวของอีริกแหลกสลายไปชั่วพริบตาซึ่งมันก็ละลายหายไปพร้อมกับตัวเดวิดเช่นกันเหลือไว้แค่เพียงมีอาที่อยู่นอกระยะการระเบิดและแผดเผาณตอนนี้มีอาเป็นคนเดียวที่เหลือรอดเธอคิดว่าทุกอย่างมันจะจบแต่ทว่าเปล่าเลยณตอนนี้เงื่อนไขวิญญาณห้าดวงได้เป็นไปตามคัมภีร์หนังหมาที่ต้องสังเวยชีวิตห้าคนนั่นคือโอลิเวีย นาตาเลีย อีริก เดวิดและตัวมีอาเองที่ถูกฝังก่อนหน้านี้ถึงแม้เธอจะเกิดใหม่แต่วิญญาณส่วนหนึ่งก็ได้ละมายหายจากไปเมื่อเงื่อนไขวิญญาณห้าดวงครบสมบูรณ์ฝนโลหิตก็ได้ตกลงมาอย่างรวดเร็วจอมปีศาจกำลังผุดขึ้นมาจากนรกมันค่อยๆคืบคลานออกมาจากชั้นดินมีอารีบวิ่งหนีกระโดดขึ้นรถแต่ก็มิอาสตาร์ทได้เนื่องจากจอมปีศาจได้มาตามราวีเธอเพื่อฆ่าวิญญาณเธอให้สมบูรณ์เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขการคืนชีพจอมปีศาจอยู่ในร่างไม่ครบสมประกอบเนื่องจากวิญญาณสังเวยยังไม่ครบเต็มที่เศษเสี้ยววิญญาณของมีอามันอาจจะเพียงพอต่อการคืนชีพแต่เพื่อฤทธาที่แกร่งกล้า มีอาจำต้องสังเวยชีพ มันคว้ามือมาจับขาเธอบนรถ มีอาเลยต้องเปิดประตูอีกข้างเพื่อหลบหนี เพียงได้แค่สัมผัสต้องตัวมัน ร่างกายของมีอาก็หลอมละลาย มีอาคลืบคลานเข้าไปในช่องโพรงต้นไม้ ซึ่งปลายทางมันคือใต้ถุนบ้าน มีอาหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้าน แต่แล้วก็มีใบมีดทิ่มแทงร่างกายตัวเธอ เธอจำต้องหาทางออก ถ้าอยู่ในช่องแคบนี้ต่อไป ชีวิตคงหาไม่เป็นแน่แท้ ซึ่งดูเหมือนว่าโชคชะตาจะทำพา หาให้เธอเจอทางออก นั่นคือใบเลื่อยไฟฟ้าที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ เธอคว้ามันเพื่อเป็นอาวุธ และใช้ใบเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยผนังเพื่อเปิดช่องทางในการหลบหนี มีอากลับไปที่รถอีกครั้ง แต่นี่ไม่ใช่การหนีอย่างเต็มตัว เธอมาเพียงแค่ตั้งหลัก เมื่อสบโอกาสก็สตาร์ทเครื่องยนต์ใบเลื่อย รอจังหวะที่ปีศาจเข้าใกล้ ก่อนจะฟันขามัน ให้มันดับดิ้นทุรนทุราย และมีอาก็คืบคลานออกมาจากใต้ท้องรถ ในจังหวะนั้นเอง ปีศาจใช้กำลังมหาศาลพลิกตัวรถทับแขนมีอา มีอากรีดร้องอย่างหนักด้วยความเจ็บปวด แขนของเธอโดนน้ำหนักรถบี้แบน ซึ่งเธอก็ไม่อาจดึงมือออก นอกจากต้องสละมือข้างนี้ เธอเลยยอมใจเจ็บปล่อยให้มือขาด มือข้างเดียวก็ประมือกับมันได้ ปีศาจตอนนี้ไม่อาจลุกได้เนื่องจากไร้ขา มีอาเลยไม่รีรอ ใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดผ่านร่างกายมันปลิดชีวิตปีศาจที่น่าสังเวช กูจะไม่ยอมให้วิญญาณกู สังเวยต่อร่างมึงเด็ดขาด และแล้วเมื่อปีศาจได้ดับดิ้นตายไป ร่างของมันก็ละมายหายไป แทรกตัวหายไปในช่องดิน ดำดิ่งไปสู่นรกก้นอเวจีที่มันควรอยู่ และแล้วฝนโลหิตก็ได้จางหายไป มีอารอดพ้นวิกฤตที่เลวร้าย ราวกับปาฏิหาริย์แต่ทุกอย่างเหมือนจะเกิดขึ้นใหม่ หากมีใครท่องคาถาอัญเชิญจากคัมภีร์หนังหมาอีกครั้ง และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย